นี่ไงแอปเปิ้ลสีฟ้าอะไรอ่ะ อ๋อบูฮาวาย กินองุ่น
ห้าลูก
โอ้ อืม
รสองุ่น
เป็นไง
อร่อยรสชาติมันคือองุ่นที่หวานมาก
อุ้ยดูสิรสอะไรอ่ะสีฟ้า
บลูเบอร์รี่
บูฮาวาย อะไรเปรี้ยวเหรอ
เยอะมากโอเค รสโคลา ดึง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  รสแอปเปิ้ลเขียว
เอาใกล้ๆเข้าใกล้ๆกัน
ชี้สุดท้าย เดี๋ยวอย่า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  อ๋อ